สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างแหล่ปทุมจะพามาดูงานครับผมงานตกค้างที่ร้านนะครับผม ช่วงนี้ลูกน้องก็ไม่ค่อยมีนะครับผม งานเข้านะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผม ครับคันนี้ก็รอเปลี่ยนสปริงคันสตาร์ทนะครับ ก็ต้องยกเครื่อง ลงมาแบบนี้นะครับผม เตรียมตัวที่จะผ่าตัดนะครับ ครับสปริงคันสตาร์ทไม่เด้งกลับนะครับผม ครับส่วนรถที่เราทำเสร็จก็จะมาจอดเรียงไว้อยู่ที่หน้าร้านนะครับ รอลูกค้ามาเอา ตัวนี้ก็เข้าใหม่ครับผม คันนี้ก็ เอามาทำคาร์บูเรเตอร์นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ยังไม่เสร็จครับผมคันนี้ต้องรอก่อนนะครับรอคิวนะครับ คันนี้ก็ มาเปลี่ยนวงล้อครับผม ต้องรอคิวนะครับผม ช่วงนี้ก็ลูกน้อง กลับไป ทำไร่นะครับผม คันนี้ก็ เครื่องน็อกนะครับผมน้ำมันเครื่องแห้งเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ครับ กำลังรื้อลงนะครับผม ครับต้องลูกค้าใจเย็นๆนะครับทุกท่านนะ เพราะว่าช่วงนี้ ก็ทำคนเดียวนะครับผม ส่วนคันนี้ก็ รอเหมือนกันครับเปลี่ยนสปริงคันสตาร์ทนะครับผม รถเจ้าปัญหาจริงๆนะครับเวฟร้อยสิบไอครับผม ส่วนซูกิคันนี้ครับ เช็คระบบไฟนะครับผม ก็จอดค้างมา เป็นอาทิตย์แล้วนะครับยังไม่มีเวลาทำให้ลูกค้าครับ ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ของ Yamaha Fino หัวฉีดนะครับผมตัวนี้รอประกอบนะครับผมรอเสื้อสูบนะครับ ถอดออกมาเสื้อสูบ คันนี้น้ำมันเครื่องแห้งแล้วนะครับ ครับเสื้อสูบก็สั่งมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับผม ครับก็จอดเอาเครื่องลงแบบนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับผม คันนี้ก็รอเปลี่ยนวงล้อนะครับผมเปลี่ยนวงล้อเปลี่ยนยางนอกนะครับ นี่ครับวงล้อดุ้งนะครับผม ขี่ไปก็กระโดดนะครับผม ซี่ก็หักนะครับผม เป็นฟีโน่นะครับ คันนี้ก็ต้องวันจันทร์นะครับผม ส่วนเวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้ก็ จอดนานสตาร์ทไม่ติดครับ ก็ ต้องตามคิวนะครับ ส่วนเซลล่าคันนี้ก็จอดนานนะครับผม สตาร์ทไม่ติด อ่า ช่วงนี้ก็งานเข้าหน่อยนะครับผม ก็ อาจจะช้าไปหน่อยนะครับ สำหรับการทำงานเพราะว่า ลูกน้องก็ หายากนะครับทุกวันนี้ ไม่ค่อยมีครับผม ส่วนคันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเหลือแต่เก็บรายละเอียดครับเป็นเวฟร้อยสิบไอ คันนี้เอามาคว้านเสื้อสูบนะครับผม คว้านเสื้อสูบ เป็นเวฟร้อยสิบไอตัวใหม่ครับผม ก็เป็นรถวัยรุ่นครับขี่สองปีพังครับผม น้ำมันเครื่องไม่เติม ส่วนคันนี้ก็ มาเปลี่ยนเบาะนะครับผม เปลี่ยนเบาะแล้วก็ ใส่ไอ้ฝาครอบน็อตนะครับผม ฝาครอบน็อต น่าจะได้ทำพรุ่งนี้นะครับ เปลี่ยนเบาะ เบาะก็สั่งมานะครับผม สวยอยู่นะครับ เบาะเป็นเบาะปาดบางมากนะครับผม ใส่คันนี้ก็หล่อๆเลยนะครับผม คันนี้พรุ่งนี้ค่อยจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไม่ยากครับผม ตัวนี้ก็เหลือท่อไอเสียนะครับสั่งมาครับยังไม่ได้ครับเป็นท่อแต่งนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ต้องขอตัว ซ่อมรถต่อก่อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ